สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่ม 900 เพชรกันนะ แล้วเราก็ มาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอ่ย มาครับ 300 เพชรแรกว่าไงรอบแรกจัดไป ได้หรือเปล่าอดัม จัดมาครับตัวแรก ได้อะไรเอ่ย ต้องมาแหละอดัม เงือกน้อย โคนี่ ตัวที่สอง หัวขโมย โรบินฮูด อยากร้องมา ทหารยามไหม ปีศาจจิ๋วตัวนี้ดีอยู่ อัศวินชั้นต้น เลือดร้อน เอาไงครับ เกลือนิดหน่อย มาครับรอบที่สอง ต้องมาแล้วแหละอดัม ชื่อ ไป โคนี่เรือเป็ด มัธยมต้น อ๋อ เกลือไปไหนอะ เกลือไปไหนอะ มาครับรอบสุดท้าย300เพชรสุดท้ายแล้ว อ๋อ ต้องมาแหละ one two three กดเลย อ้าวเจมส์รถศึก มูลพนักงาน นักรบผู้กล้า โคจิโร่ ชุดฟ้ามาอีกแล้ว หรือเปล่าครูฝึกทหาร แมวกวัก อ๋อไม่มา50เพชรสุดท้ายเปิดนี้แล้วกัน อะไรเอ่ย อ๋อ สรุปแล้วครับสรุปยอด แล้ว เกลือนะครับ สั้นๆง่ายๆคือเกลือ จัดๆเกลือกว่านี้มีอีกไหมอะ โอเคน่าจะแค่นี้แหละ ก็ใครอยากดูความเกลืออีกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ